หลัก8 โมงเช้าเป็น
เวลาใช้โทรศัพท์
จะหา น้ำใจ จากเธอคงจะไม่มี
ยันอูแน่อูเรื่องไงครับ
ก็รู้แก่ใจได้ดี
ไม่พบแล้วลองขับรถ
ไฟไหม้บ้านพี่
เวลาขับ
น้องคงไม่แล เสียงไฟลุกเออ ข่าวคนลือกัน จนเซ็งแซ่ แค่อ่างทองน้องยังไม่แล ใจดำจริงแม่ สาวในตาคม พี่นอนศาลา เววา น้ำตาร่วงหล่น รอรับน้ำใจจากคน
เปลี่ยนเลนกระทัน
ช่างใจดำมน จำบ่ได้ มองใจ สุดตรม น้ำใจช่างดี แต่ไม่มีสาว ในตาคม เจ้าไม่มาหา คนทุกตรม ความหวังจึงลม หนอคน น้ำท่วม อ่างทองบ้านน้องนงคลาน เพียงอุตส่าห์ปิดร้าน
กรุณารักษาระยะห่าง
แข็งแง่